วัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์นุชธนเดชออโต้นะคะ ในช่อง YouTube ธนเดชออโต้ค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆพ่อค้าแม่ขายหรือว่าหนุ่มสาวโรงงานเกษตรกรเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ แค่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะลูกค้า วันนี้น้องจะพามาดู ISUZU ทั้งสองคันของเราตรงนี้เลยนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็น ISUZU สี่ ประตูค่ะ ISUZU All New ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า คันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ค่ะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเหมือนกันค่ะ เราก็จะเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่ แล้วก็ด้านหน้าสวยๆค่ะ ภายในตัวรถก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะลูกค้า ระบบไฟฟ้า central lock ล็อก <laughs> ส่วนซ้ายมือค่ะจะเป็น All New ค่ะ ISUZU All New ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า คันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน นะคะ ลูกค้าเครดิตดีค่ะกำเงินมาเลยค่ะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็สามารถออกรถกับทางร้านเราได้นะคะ ตอนนี้จะมีเป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ค่ะลูกค้า กรณีลูกค้าเครดิตดีนะคะ ก็จะมีของแถมให้มากมายมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ ทางร้านเราก็ช่วยดาวน์ หนึ่งแสน บาทนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังวันออกรถ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ช่วยดาช่วยผ่อนหนึ่งงวด หรือว่าจะขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาหาน้องได้เลยนะคะ เซลล์นุชธนเดชออโต้ค่ะ สนใจติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ชะเฮ้เฮ้มามามาเว้าพื้นเราเว้าจังใดกะมวนแม่นบ่มี